สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออ้อยนะคะ ฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี ฉันเรียนจบและทำงานแล้ว ฉันเช่าห้องอยู่กับแฟนสองคน ฉันเป็นคนหนองคายนะคะ ส่วนแฟนของฉันก็เป็นคนบ้านเดียวกัน เราคบกันตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ม.ปลายค่ะ พอเราเรียนจบ เราก็ย้ายมาทำงานอยู่ด้วยกัน ห้องพักของพวกเราอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานเท่าไหร่ค่ะ ฉันสามารถเดินไปทำงานเองได้ ฉันทำงานอยู่ที่นี่มาหนึ่งปีแล้ว ฉันกับแฟนเรารักกันดีค่ะ เขาดูแลฉันดีมากๆค่ะ นั่นคือช่วงก่อนที่เราจะเลิกกัน ฉันกับเขาเราเลิกกันมาได้ห้าเดือนแล้วค่ะ และฉันก็ได้ลาออกจากที่ทำงานเก่า ฉันย้ายออกมาทำงานอยู่ที่ใหม่ ฉันเพิ่งเริ่มงานได้สองเดือน งานของฉันที่ว่าคืองานห้างค่ะ ฉันเป็นพนักงานประจำบูธสินค้ายี่ห้อหนึ่ง เข้ากะไม่ค่อยตรงเวลา เพราะงานของฉันยังใหม่อยู่ค่ะ และนั่นมันทำให้ฉันต้องย้ายหอพักด้วยค่ะ ฉันย้ายหอพักออกมาพักอยู่คนเดียว และไกลจากที่เดิมอยู่เหมือนกันนะคะ ฉันมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง พอที่จะเอาไว้ขี่ไปซื้อของละแวกใกล้ๆ ชีวิตของฉันหลังจากที่เลิกลากับแฟนเก่าไปนั้น ฉันเองก็ไม่ได้คบกับใครเลย ฉันอยู่ตัวคนเดียวกับห้องพักอันโดดเดี่ยวของฉัน ฉันชอบคิดถึงวันเวลาที่ยังมีคู่ค่ะ มันมีความสุขดีนะคะ ไม่เหงาเหมือนตอนนี้ วันนี้ฉันไปทำงานปกติ พอฉันเลิกงาน ฉันก็กลับห้องพักมา กว่าฉันจะมาถึงห้องพัก ก็ปาไปสามทุ่มกว่าๆ ฉันเดินเข้าซอยประมาณห้าร้อยเมตร ก็ถึงหอพักของฉัน ละแวกนี้ถือว่าโชคดีค่ะ ที่ซอยไม่เปลี่ยว มีคนพลุกพล่านตลอดเวลา ซอยนี้เต็มไปด้วยหอพักค่ะ และร้านค้าเล็กๆหลายร้าน เฮียเจ้าของหอพักก็ใจดีเอามากๆค่ะ พอฉันเดินไปถึงหอพัก ห้องพักของฉันอยู่ชั้นสาม หอพักที่นี่มีห้าชั้นค่ะ ฉันเดินขึ้นบันไดไป และไปหยุดอยู่ตรงทางเดิน ก่อนจะถึงห้องพักของตัวเอง ฉันคิดในใจค่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ของของใครวางเกะกะเต็มไปหมด ฉันยืนดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้าห้องไป พอถึงห้องนอนของฉัน ฉันก็รีบอาบน้ำเพื่อที่จะพักผ่อน นอนบนเตียงนอนอย่างสบายใจ แต่ฉันต้องตกใจกับเสียงดังข้างๆห้อง เสียงของคนข้างๆห้อง พวกเขาคุยกันเสียงดังมาก มากเสียจนฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ กว่าพวกเขาจะหยุดพูดคุยและลากของเสียงดัง ก็ปาไปเกือบเที่ยงคืนค่ะ ฉันรู้สึกแย่มากๆ เพราะปกติแล้วฉันอยู่ที่นี่ พอตกดึกที่นี่จะเงียบมากๆ เพราะอยู่ท้ายซอย รุ่งเช้า ฉันตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวและออกไปทำงานตามปกติ ก่อนฉันจะเข้างาน ฉันก็เดินไปซื้อข้าวกินร้านประจำ วันนี้เป็นวันเทศกาลค่ะ ลูกค้าที่ห้างเยอะมากๆ ที่บูธของฉันขายของดีมากเช่นกันค่ะ วันทั้งวันของฉันแทบไม่ได้หยุด เวลากินข้าวก็แทบไม่มี ฉันรู้สึกเพลียมากๆค่ะ ฉันคิดเอาไว้ว่ากลับถึงห้องพักของฉันแล้ว ฉันจะรีบเข้านอน เพราะฉันเหนื่อยมากๆ คิดว่าจะโทรไปหาแม่ ก็คงไม่ทันแล้วค่ะ ขอโทรพรุ่งนี้แล้วกัน ฉันเลิกงาน พอกลับมาถึงห้องพักของฉัน ฉันก็เจอกับเฮียนนท์เจ้าของหอพักพอดี เฮียทักทายฉัน อ้าวอ้อย ทำไมวันนี้กลับค่ำจัง เฮียเขาถามฉันค่ะ ฉันก็ตอบกับเฮียออกไป ลูกค้าที่ร้านเยอะมากๆเลยค่ะเฮีย เออ เฮียก็ลืมไปเลยว่าวันนี้มันตรงกับเทศกาล ใช่ค่ะเฮีย ทั้งวันหนูแทบไม่ได้พักเลยค่ะ เหนื่อยสุดๆ เฮียแกรีบบอกให้ฉันไปพักผ่อนค่ะ เฮียนนท์แกเป็นคนใจดีมากๆค่ะ แกหย่ากับเมียของแกน่าจะประมาณสองปีแล้วมั้งคะ แต่แกยังไม่มีลูก เฮียนนท์แกเป็นคนหน้าตาดีมากๆค่ะทุกคน ทุกครั้งที่เจอกัน เฮียนนท์แกจะชอบทักทายฉัน และยิ้มให้ฉันตลอด ไม่หยิ่งเลยนะคะ พอฉันพูดคุยกับเฮียนนท์เสร็จ ฉันก็เดินขึ้นบันได กว่าจะถึงชั้นสาม ก็ทำฉันขาเกือบหลุดค่ะ พอเข้าห้องพักได้ แทบล้มทั้งยืน ถึงยังไง ฉันก็ต้องอาบน้ำก่อนนอนให้ได้ วันนี้ดูเงียบมากต่างจากเมื่อวานค่ะ คนข้างห้องคงยังไม่กลับหรือว่าหลับไปแล้วก็ไม่รู้นะคะ ฉันกำลังจะเอนตัวลงนอน ก็ดันมีเสียงดังมารบกวนฉันอีก เสียงดังขึ้นมาเป็นระยะระยะ เบาๆ ถี่ๆ เสียงเหมือน เหมือนกับ เหมือนกับคนที่ทำอะไรกัน มันไม่ใช่เสียงแบบ แบบเมื่อคืนหรอกนะคะ มันต่างจากเสียงของเมื่อคืนเอามากๆ แทนที่มันจะทำให้ฉันรำคาญ แต่เปล่าเลยค่ะ มันไม่ได้ทำให้ฉันรำคาญเลยค่ะ แต่มันกำลังรบกวนจิตใจของฉันมากกว่า กับเสียงเสียงนั้น โดยเฉพาะเสียงของผู้ชาย มันทำให้ฉันสยิวกิ้วมากๆเลยค่ะ กว่าเสียงร้องจะหยุดได้นั้น มันทำให้ฉันต้องลุกขึ้นมา พยายามที่จะช่วยตัวเองให้ได้ จนฉันรู้สึกดีและหลับไป รุ่งเช้าเป็นวันหยุดของฉันค่ะ ฉันกล่าวว่าฉันจะตื่นนอนให้สายสักหน่อย ปกติแล้ววันหยุดของฉัน ฉันจะตื่นเกือบประมาณเก้าโมง แต่ผิดคาดซะงั้นค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถึงทำให้ฉันตื่น อาจจะเป็นเพราะเสียงของคนร้องเมื่อคืนแน่ๆ มันยังฝังอยู่ในหัวของฉันอยู่เลยค่ะ นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรกับตัวเอง มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ฉันเลิกลากับแฟนเก่าไป ฉันแทบจะ ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลย ซึ่งจริงๆ เมื่อก่อนฉันแทบขาดมันไม่ได้ค่ะ อากาศวันนี้ก็ดูร้อนตั้งแต่เช้า และแอร์ของฉันก็ดูจะเงียบเป็นพิเศษ ฉันภาวนาขออย่าให้แอร์ของฉันเป็นอะไรเลย และมันก็เสียขึ้นมาจริงๆค่ะทุกคน วันหยุดที่แสนจะวุ่นวายของฉันกับอากาศที่ร้อนซะเหลือเกิน ฉันเดินลงมาบอกเฮียนนท์เจ้าของหอพักค่ะ เฮียคะ แอร์ห้องหนูมันเสียค่ะ ฉันเอ่ยบอกเฮียนนท์ออกไป เฮียพอจะมีเบอร์ช่างซ่อมแอร์ไหมคะ เฮียมี เดี๋ยวเรานั่งรอเฮียแป๊บนึงนะ เฮียตอบฉันกลับมาค่ะ และฉันก็นั่งรอเฮียอยู่ในออฟฟิศของเฮีย เฮียเดินออกไปจากห้องพักหนึ่ง และเฮียก็เดินกลับเข้ามาพร้อมกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง และเฮียก็ถามฉันว่า เมื่อกี้เราบอกเฮียว่าอะไรนะ เฮียพูดพลางยิ้มให้ฉัน ฉันเลยบอกกับเฮียไปว่า แอร์ที่ห้องของฉันเสีย ฉันเลยลงมาขอเบอร์ช่างซ่อมแอร์ค่ะ อ๋อ ได้สิ อ้อยรอเฮียแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเฮียไปหาให้ ระหว่างรอเฮียหาเบอร์ ฉันลืมไปว่าฉันใส่อะไรลงมา ข้างในของฉันที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เฮียหาเบอร์เสร็จ พร้อมกับหันมาหาฉัน เฮียมองฉันอยู่นาน พร้อมกับยื่นเบอร์ของช่างให้กับฉัน ก่อนเฮียจะหยิบเบอร์โทรกลับคืน เดี๋ยวเฮียโทรเอง เฮียบอกกับฉันค่ะ และฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรเฮีย ฉันปล่อยให้เฮียคุยกับช่าง สักพัก เฮียก็หันกลับมาบอกฉันว่า วันนี้ช่างไม่ว่าง ติดงานกันหมด ฉันบอกกับเฮียว่าไม่เป็นไร จากนั้นฉันก็เดินกลับขึ้นไปที่ห้องของฉันค่ะ พัดลมที่ห้องก็ไม่มี ปกติแล้ว ฉันเปิดแต่แอร์ค่ะ ก็เลยไม่ได้ซื้อพัดลม และวันนี้ก็ร้อนเอามากๆจริงๆ กว่าช่างซ่อมแอร์จะมาซ่อม ก็คงอีกหลายวันเลย ฉันอาบน้ำเพื่อคลายร้อน และเปิดประตูห้องเอาไว้ ปกติแล้ว ฉันจะไม่ชอบเปิดประตูห้องหรอกนะคะ แต่วันนี้มันไม่ไหวจริงๆ วันหยุดของฉันต้องซักผ้าด้วย เสื้อกล้ามกับกางเกงใส่สบายๆของฉัน ด้านในที่ไม่มีอะไรเลย มันช่างคลายร้อนได้ดีจริงๆค่ะ จู่ๆเฮียนนท์ก็ขึ้นมาหาฉันที่ห้องค่ะ เฮียบอกกับฉันว่าเฮียเอาพัดลมมาให้ เฮียคงรู้นะคะว่าฉันคงร้อนจริงๆ ฉันกับเฮียเราคุยกันอยู่พักหนึ่ง จนฉันแอบคิดถึงเรื่องเมื่อคืน ฉันไม่ได้อยู่กับผู้ชายสองต่อสองแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ และเรื่องเมื่อคืนมันทำให้ฉันอยากมากๆค่ะ เฮียเดินไปเสียบปลั๊กพัดลมให้ฉัน จนทำให้ห้องเริ่มเย็นขึ้น ฉันแอบคิดในใจว่าทำไมวันนี้เฮียแกดูดีกว่าทุกวัน หรือว่าฉันแอบคิดไปเอง เสียงของเมื่อคืนมันยังฝังอยู่ในหัวของฉัน ยังไม่หายเลยค่ะ ฉันคิดขึ้นมาได้ ถ้าฉันปล่อยให้เฮียออกไป ฉันคงพลาดแน่ๆ ฉันจึงหาทางพูดคุยกับเฮีย แต่ดูท่าทางเฮียเขาก็อยากอยู่นะคะ จนเฮียถามฉันว่า ฉันจะออกไปไหนไหม ฉันก็ตอบว่าไม่ แล้วเฮียก็ยิ้มยิ้ม และวันนี้เองค่ะ ที่ฉันกับเฮีย เราทำแบบนั้น พอเสร็จ เฮียก็ชวนฉันไปดื่มเบียร์ต่อที่ออฟฟิศของเฮีย แล้วเราก็ทำแบบนั้นกันค่ะ ฉันกับเฮียเรามีความสุขกันมากๆเลยนะคะ กับวันนั้น